สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบานสมบังอิสเตเดียมนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าทำการชนในรอบวันที่ 26 มกราคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าน้องเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตัวที่สมาชิกเห็นหน้าจอตัวนี้เป็นครูเอกนะครับเป็นครูเอกพิเศษสุดของรายการนะครับหกชนกันหกแสนสองหมื่นบาทนะครับหกแสนสองหมื่นบาทสวัสดีครับด้วยครับ
ตัวเดียว
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับแล้วว่าสองคนเชิญเชิญแนะนำตัวรู้จักนี่ครับ
เจต้นครับ
บาเชิญเลยครับ
จือทุนครับ
บาต้นกับบาตุนนะครับต่อเต้าทางหูนะครับ อ่าอยู่ไข่โคได้ยังครับ
เนี่ย
อยู่ไข่โคได้กับพี่ มีไข่โคไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไข่โคบ้านบ้านไม่หลุนเหลียงนะครับไข่โคบ้านบ้านไม่หลุนเหลียงน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรกับบ้าว
ไม่มีครับ ครับ โนดเจ้านายจอมราชันครับ
โนตเจ้านายจอมราชันหรือว่าไอ้เจ้านายนะครับ
ครับ
น้องวัวอายุกี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้วครับน้องวัว
หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีแล้วนะครับอย่างล่ออย่างสดอย่างสมบูรณ์เหมือนคนเลี้ยงเลยนะครับ ตัวนี้อ่าชนคนนี้ไหมครับพี่ชนชนคนนี้ไหม
จันวันนี้นี่ครับ
สันวันนี้ฮิตหนึ่งนะครับสันวันนี้ฮิตหนึ่งตัวนี้เป็นหลูถ่ายยัดได้พอจำได้ไหมครับ
ไม่ครับ
จำไม่ได้แล้วนะครับท่านการชมเลยกี่ไฟครับเบ้า
จ้องครับ
ซองขังขังลาสุดชนะที่ที่ไหนมาครับ
ยี่ไหนครับ
ชนะยี่ได้มากี่นาทีครับ
ไม่นานครับ
ไม่นานนะครับไม่นานอ่ารอบนี้วางไว้กี่นาทีกับวางเนื้อไว้
สิบสิบเจ็ดนาทีครับ
สิบเจ็ดนาทีนะครับวิชาทางชนเขาเป็นยังไงบอกได้ไหมครับ
รุ่นอย่างเดียวเลย
ลุนอย่างเดียวลุนไปนาพอป้อยนี่ก็สตาร์ทเครื่องติดเลยนะครับลุนไปนาอย่างเดียว
ครับ ครับ
เป็นที่น่าพอใจไหมครับวางไว้รอบนี้
น่า
พอใจครับ
เป็นที่น่าพอใจนะครับบ้าพาน้องมีอยู่ขอกี่วันแล้วครับ
พอใจครับ
ที่เอาวันแล้ว
สี่ห้าวันแล้วนะครับน้องทุกครูรอบนี้กินยากินน้ำปกติไหมครับ
ปกติครับ
กินปกติดีน้องดอนหลายเกเรไหม
ไม่ครับ
ไม่ดอนไม่หลายนะครับพาน้องเดินเดินมันกิโลครับบ้า
เอากลัวครับ
หาหกโลนะครับ ยานี่บ้าหาเองหรือว่าฉากับสุนัข
อ่าหญิงครับ
หาเองนะครับรอบจะถึงมันชนตอนนี้ในสายตาของไอ้เจ้านายตอนนี้มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ข่าวที่เปิดที่เนี่ย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวบัญชนได้เต็มร้อยนะครับผมอยากให้บ้าวฝากถึง
ครับ
FC หรือผู้ติดตามของโน้ตอ่าโน้ตเจ้านายจอมราชันหรือไอ้เจ้านายนะครับ
กว้างว่าเจี้ยไอ้เจ้านายนะครับ
ครับผมบ้าวฟักมีเลยถึงฟักถึง FC ไหม
กว้างมาเยอะแยะอย่างไรกันครับวันดีบอกครับ
ครับ ครับผมเป็นเป็นครูที่เป็นครูเอกพิเศษสุดนะครับเป็นครูเอกพิเศษสุดเป็นครูที่หกของรายการนะครับครูที่หกของรายการยังไงสมาชิกนะครับอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับโน้ตเจ้านายจอมราชันหรือไอ้เจ้านายนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบานสมบังนะครับวันศุกร์ที่6มกรานี้เป็นครูเอกพิเศษสุดนะครับชนในราคา660,000บาทนะครับเจอกับโน้ตแซนพยักหรือว่าไอแซนนะครับเป็นผู้ชนนะครับ
ครับ
ยังไงผมก็ขอให้น้องบ้าแล้วก็ไอ้เจ้านายเอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายลูกเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณหมาที่สัมภาษณ์และให้ข้อมูลนะครับขอบคุณหมาครับสวัสดีครับ